ศิริรัตน์ รัตนสิมานนท์ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยไปติดตามสถานการณ์ตรงนี้นะครับ คือเขาเจอน้ำท่วมตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานฮะแล้วตอนนี้น้ำมันยังเต็มพื้นที่ระยะทางประมาณสัก1 กิโลเมตร ระดับน้ำอยู่ประมาณหน้าแข้งนะครับแต่มันก็ค่อยๆเติมมาเรื่อยๆเนี่ยชาวบ้านบ่นเลยบอกรอบนี้หนูไม่ใช่แค่รอบแรกนี่5แล้วนะครั้งที่5ของปีนี้ครับ ปกติเป็นที่รู้กันดีบริเวณนี้มันท่วมประมาณ 6-7 ครั้งต่อปี ชาวบ้านที่พักอยู่แถวนี้นะครับก็ยังอยู่ในบ้านแหละแต่มันอยู่ลำบากไงฮะนะฮะ ลำบากห้องน้ำน้ำท่วมขังไม่สามารถใช้งานได้ ถ้าสถานการณ์น้ำเนี่ยค่อยๆลดลงเนี่ยมันก็โอเคขึ้นมาหน่อยแต่มันลงช้าครับคาดว่าถ้าไม่มีฝนลงมาเติมเนี่ยเดี๋ยวช่วงค่ำคืนนี้ก็น่าจะแห้งขึ้นนะฮะ
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด Subscribe ข่าวช่อง8